ไปโรงเรียนวันแรกให้ฟังหน่อยครับ หืม
เอาเป็นรูปภาพนะ
รูปภาพก็ได้เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวถ่ายรูปได้ด้วย คุณครูน้องชื่ออะไรนะ
ครูส้ม
ครูส้มใจดีไหมครับ
ใจดี
ใจดี แล้ววันนี้น้องน้องกินอะไรมาบ้างครับที่โรงเรียนอ่ะ
กินข้าวต้มกับข้าวผัด
อ๋อข้าวต้ม
คุณครูเอาดินน้ำมันมาให้พัดด้วย
อืมแล้วน้องทำเป็นลูกอะไรลูก
เป็นรูปหนอน กับ
นอ
ซาลาเปา
โอ้ทำซาลาเปาด้วยเหรอโอ้ต้องน่ากินแน่เลยยำยำยำ แล้วแล้วเล่นอะไรอีกครับ
เล่นของเล่นด้วย
เล่นของเล่นด้วย
และพัดเห็น รูปกลมๆเป็นแบบ แบบ นี้
อืมมันคืออะไรลูก ไม่รู้เนอะมันกลมๆใช่ไหม
แบบนี้แบบนี้
อ๋อครับ แล้วน้องมีเพื่อนกี่คนแล้วครับ กี่คนนะ
เยอะ
ห้าคนเยอะโอ้ชื่ออะไรบ้างจำได้ไหม ชื่ออะไรบ้างครับ
ตอนนั้นพัดเห็นเพื่อน
อ๋อพัดเห็นเพื่อน แต่ว่ายังยังไม่ได้ถามชื่อกันเลยเหรอ
ถามชื่อคนอื่นเมื่อกี้
อ๋อถามชื่อคนอื่นแล้วชื่ออะไรบ้างอะลูก
มีชื่อคนนั้นด้วย
เออชื่อคนนั้นแหละชื่ออะไร
ชื่อเพื่อนพอพัดคนอื่น
อ๋อ แล้วเล่นด้วยกันไหมลูก หึ <laughs> แล้วได้โชว์รองเท้าเพื่อนยัง ยังยังไม่ทันได้โชว์เลยเหรอ
เพื่อนเอารองเท้าสไปเดอร์แมนมาด้วย
อ๋อเพื่อนก็มีเหมือนน้องเลยเนาะ มันฮิตไงใครๆก็ชอบเนาะ เออ
ใครๆก็ชอบเนาะ
ใช่ใครๆก็ชอบ
แต่เขาซื้อมาผู้ชายเขาใส่รองเท้าสไปเดอร์แมนตลอด
ใช่เพราะว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไงใช่ไหม ขวัญใจเด็กๆใช่ไหม
พัดชอบผู้ชาย
อ๋อชอบเล่นกับผู้ชายเหรอ
นายชอบเล่นกับผู้หญิงใช่ไหม
ก็ใช่ กับผู้ชายก็เล่นบ้างบางที
ทำไมไม่มีผู้ชายอ่ะ
อ้าวก็เราเป็นเพื่อนกันหมดไงเราเล่นด้วยกันทั้งหมดทุกคนเลย
เฮ้ย
อะไร
รถสีฟ้า
ใช่ รถสีฟ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะ
แม่เราต้องแกะนะ
ติ๊กเกอร์เหรอที่คุณครูให้เหรอ คุณครูบอกว่าใครไม่ร้องจะได้ติ๊กเกอร์ พรุ่งนี้ไปถึงไม่ร้องนะ ร้องจะได้ติ๊กเกอร์อีกดีไหม
ตอนนี้เราไปโรงเรียนอีกไหม
ไปตอนนี้เราไม่ไปตอนนี้เราเลิกแล้วเราไปพรุ่งนี้โอเค
ยายได้อยู่กับยาย
<laughs> นึกว่าเย่จะได้ไปพรุ่งนี้ แต่พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวตื่นมาเราค่อยไปโรงเรียน แล้วก็เราไม่ร้องเราจะได้สติกเกอร์เนาะโอเค
เสียงอะไร
โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะสำหรับการรีวิวไปโรงเรียนวันแรก โอเคไหม บ๊ายบายก่อน
บายบอย